อ่ะถึงเวลาแล้วค่ะคุณเกสรค่ะได้ฤกษ์งามยามดี
อืม ค่ะ
แล้วค่ะ
ก็วันนี้แถลงข่าวบุพเพสันนิวาสสองนะคะ
อืม
เออที่จะเตรียมลงโรงภาพยนตร์ค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าเรื่องราวของหนังจะเป็นยังไง
อ่ะงั้นก็
ค่ะ
อืม
เล่าเลยสิคะ
อ่าเล่าเลยค่ะเป็นยังไงคะเกสร
ก็เล่าง่ายๆว่าเป็นเออชาติภพใหม่ของพี่หมื่นกับการะเกดนะคะ หลังจากที่เขารักกันครองคู่จนตายจากกันในอยุธยาแล้วเนี่ย อันนี้เขาได้มาเกิดใหม่ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวความรักที่น่าติดตามอีกว่า เอ๊ะ ที่เขาบอกว่าจะเป็นคู่บุพเพกันไปทุกชาติอย่างเงี้ย แต่ชาติเนี้ยมันมีคนหนึ่งที่ไม่เชื่อในเรื่องของบุพเพสันนิวาส ซึ่งก็คือตัวเบลเองค่ะ แล้วพี่หมื่นก็คือพี่โป๊ปเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนคลั่งรักอะค่ะ ส่วนเราก็แบบไม่เอาไม่ชอบอะไรเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงจะมีไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ ซึ่งมีบุคคลสำคัญในยุคนั้นก็อย่างเช่น สุนทรภู่หมอบรัดเลย์ท่านอาจารย์เปเลกัวอะไรต่างๆค่ะ
อืม
ก็เออแล้วด้วยตัวของเกสรเนี่ยไปสนใจกับผู้ชายอีกคนนึงด้วยค่ะ ซึ่งก็เล่นโดยน้องไอซ์พาริสนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เหมือนพูดภาษาแปลกๆเหมือนกัน เป็นคนที่หัวสมัยใหม่เหมือนกันค่ะ
อืม
ก็ต้องรอลุ้นกันว่าแบบ เอ๊ะ จะลงเอยได้ยังไง
ในเรื่องนี้ได้เห็นคุณโป๊ปเขาคลั่งรักแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณเบล
เขาคลั่งรักมาก เขาจีบเราแบบทุกรูปแบบเลย
เออ
อืม
เราเอาคืนเขาหรือเปล่าจากตอนนั้น
<laughs> มันดูแบบกลับกันไงคะ
อ่า
อืมเพราะว่า
ในบุพเพ
เพราะว่าอย่างแบบตอนนั้นอ่ะ ก็จะเป็นเราที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ เออ เข้าหาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ พอตอนนี้เราก็เป็นแบบนิ่งๆใส่เขาแทน
เออแล้วพอเห็นเขาแล้วมันเคี้ยวไหมว่าเขาเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้
คือเขาอ่ะเติมเยอะมาก เติม บุญเติมอ่ะ คือแบบเติมจากบทเยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีอะไรที่แบบไม่นัดกันค่อนข้างเยอะ
อืม
ซึ่งบอกว่าอันเนี้ยมันคือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลย รวมถึงแบบด้วย character ของเกสรเนี่ย เขาจะเป็นแบบเหมือนเออสาวมั่นหน่อยใช่ไหม มาเจอกับคนข้างรัก ฉะนั้นคือแบบด้วย character มันทำให้เติมพวกเรื่องของ romantic comedy เข้าไปได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งมีเยอะมากในเรื่องนี้ค่ะ
เขาบอกว่ามันห่างไกลกับชีวิตจริงเขามากเลยค่ะในบทข้างรักใช่
พี่โป๊บอกคะไม่จริง อ๋อบทข้างรักอาจจะใช่แต่ว่าการแบบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องอะคืออ่านี่โป๊ปหรือเปล่า
เออ เออเออ
ได้ไปช่วยเขาเขียนบทหรือเปล่าค่ะ
แต่ก็ยืนยันว่าถ้าเป็นเรื่องความคลั่งรักนี่คือพี่โป๊ปในชีวิตจริงไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยเห็น <laughs> น่าจะจีบใครไม่เป็นหรือเปล่า
แต่ในภาพยนตร์นี่คือแบบหนักมากจริงๆใช่ไหมกับการข้างรักของเขา
คือหนักมากค่ะ เพราะว่าด้วยตัวเขาที่เชื่อว่าเราอ่ะคือคู่บุพเพสันนิวาสของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม
อืม
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าใน character ที่มันแตกต่างจากเดิมมัน
ค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างคะเบลล่า
ก็มันดีค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบได้ทำอะไรที่ใหม่ๆมากขึ้น ด้วยเรื่องของ character เราก็จะแบบ คือเหมือนมันต้อง keep ให้มันอยู่ในเส้นเลยอ่ะ เพราะว่าอย่างอ่าพี่ภพพี่โป๊ปอย่างเงี้ย ก็จะเล่นแบบ เติมได้อะไรก็ได้ของเราจะต้องแบบมีความขรึมมีความเก๊กมีความถ้าจะแสดงออกฉันก็จะแบบแสดงออกที่กล้องสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกดีค่ะแล้วก็ได้ร่วมงานกับ จี ดี เอช ด้วยได้ร่วมงานกับพี่ปิงด้วยซึ่งแบบประทับใจมากพี่ปิงเก่งมากแล้วก็ทีมงานทุกคนคือ professional มากคือมันเป็นอะไรที่ เบลว่ามันเป็นการถ่ายหนังที่คิวเยอะมากเพราะว่ามีแต่เรื่องยากๆมารวมกันทั้งเรื่องของ ซี จี เรื่องของการแบบมีอิงประวัติศาสตร์ฉากเชิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเออเบลว่าคนดูอ่ะคุ้มถ้ามาดูเรื่องนี้
มีการขายไอเดีย
หึ
เออ
ไหม เบลมีการขายไอเดียไหมความโบ๊ะบะความอะไรที่แบบเราอยากเติมเข้าไปอย่างเงี้ย
คืออ่าในการทำงานเราจะมีการคุยกันตลอดค่ะว่าเออเบลมีความคิดเห็นว่ายังไงเพราะว่าคือด้วยเบลรับผิดชอบตัว character เนี้ยทั้งเรื่องเบลน่าจะรู้จักตัวละครดีที่สุดก็จะแบบเป็นการแชร์กันว่าเออเบลคิดอย่างนี้พี่ปิงคิดอย่างนี้ทุกๆคนคิดอย่างนี้แล้วแบบเอามา blend กันจนแบบเหมือนเราช่วยกันประกอบร่างของตัว character เกสรขึ้นมา
อย่างพี่โป๊ปในเรื่องเขาบู๊เยอะพอสมควรเลย
ค่ะ
เกสรต้องบู๊กับเขาด้วยไหมคะ
อืมน่าจะได้เห็นกันแล้วมั้งมันก็มันมีแบบผู้หญิงแบบถือปืนเท่ๆมีค่ะมีเหมือนกัน
ส่งกระสุนให้เขาอย่างนี้เหรอคะเลย
ในปืนใหญ่
เออ
<laughs> ต้องรอดูสิคะ
เออ
เล่าหมดก็แบบเดี๋ยวไม่หนุก <laughs> อืม
อืม ความ อืมความ comedy มันมีแบบว่าเยอะพอสมควรเลยใช่ไหมคะในในเรื่องนี้
เออเดี๋ยว
เยอะเลยค่ะก็คือตั้งแต่เริ่มต้นมันด้วยความที่แบบเหมือนคนสองคนที่มันมีความขัดแย้งทางความคิดกันพอมันมาเจอกันมันจะมีแบบมันมันจะมีอะไรอ่ะแบบการต่อล่อต่อคำกันแล้วรวมถึงพี่ปุกกี้เล่นเป็นเล่นเป็นแบบเหมือนพี่นมของเราอะค่ะอืม
อืม
อันนี้น่าจะเป็น
เป็นเหมือนพี่เลี้ยง
การขำอยู่ไหมครับพี่
อันนี้น่าจะเป็นตัวยากตัวยากในเรื่องเลยใช่ไหมตัวยากที่ทำให้รู้สึกว่ายากลำบากในเรื่องเลย
เออรอดไหมคะหลุดไหม เออ
คือพี่ปิงไม่บีบอะไรพี่ปุกกี้เลย
เออ
ให้เล่นเลยแบบจะเล่นอะไรก็ได้ซึ่งอ้าวลำบากเราแหละ
เออ
<laughs> บางทีมันจะไม่มีการซ้อมค่ะเพราะว่าการการเล่นสดมันจะได้แบบอารมณ์ที่แบบมันใหม่จริงๆเราก็โอเคเราต้องอยู่ใน
อารมณ์
character คือต้องมีสมาธิเยอะมากแต่ว่าสนุกค่ะ
แสดง
กัน
อืม
ว่าอาจจะหลุดบ่อย
การขำยังไงคะกับพี่เมื่อกี้
หลุดบ่อยเออ
คือจะมาขำแบบตอนที่ cut แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ แอบตีแอบตีอย่างเงี้ยค่ะคือเบลว่าแบบพี่บุกกี้เป็นเป็นการเล่นที่ไม่รู้สิเบลจะใช้คำว่าคือเหมือนเขาฉลาดอ่ะเขาแบบเขารู้วิธีการจังวงจังหวะอะไรที่แบบมันเป็นเฉพาะของเขาอะค่ะอืม
ถามถึงความเกสรที่เราเห็นหน่อยมีกระเป๋าหนังมีรองเท้าบูทอะไร
เออความ
ใช่นางไม่ธรรมดานางจะเป็นแบบว่าสาวเขาเรียกว่าอะไรเป็นสาวมั่นเขาจะไม่แต่งไม่อยากแต่งตัวเหมือนคนอื่นๆของยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็แบบด้วยความที่ในยุคนั้นน่ะเขาจะมีเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเข้ามาแล้วเราอะสนใจในความความภาษาแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบมีการ mix and match เรื่องราวเกิดขึ้นมีหมวกด้วยนะ
มีหมวกมีความหมวกด้วย
นี่ก็หมวกของนาง
อุ้ย
บอกนางก็จะแบบว่า
เรียกว่ากันศาสตร์
จะ
นะ
ชิคมากอย่างนี้ค่ะ
เออ แต่เหมือนมีความชิคความอะไรชิคอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเบลเนาะทั้งแบบ
จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่เหมือนเขาตั้งใจจะเติมเลยแหละว่าในอ่าตอนที่เป็นละครก็จะเป็นแบบอีก
รองเท้าเครื่องประดับ กระเป๋า
character หนึ่งพออันเนี้ยก็จะเป็นแบบ character ที่แตกต่างที่ชัดค่ะ
ถ้าหนังออกไปคิดว่ามันจะเป็นแบบไวรัลเป็น
เออ
เออ
กระแสอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่
แต่งตัวตามได้เลยนะเบลจะบอ
เออ
เออ
กว่ามันทะมัดทะแมงมากค่ะก็แบบใส่โจงใส่บูทอย่างเงี้ย
เออ ขึ้นบี
อืม
ที เอส เก๋ๆเงี้ยเหรอ
โอ้ได้เลยค่ะเนี่ยมีกระเป๋าด้วย
ได้เลยเออ กระเป๋าด้วย
หมวกกันกระสุนได้ไหมคะ
ติดบัตร
เออ
ค่อนข้างค่ะ เขินอายก็เอามาบิดได้
เออ
เออ
ช่วงนี้หน้าฝนเหมาะมาก
เหมาะมากเลย
บังแดดบังฝนได้
ได้เลย
ค่ะ
เออ ก็เป็นความ
เกสรมีความเหมือนเบลเยอะไหมคะ
เอ่อพี่โป๊ปจะบอกว่าเหมือนในแง่ของแบบความกวน
อืม
<laughs> บางทีแบบจะมีความ คือเราด้วยความเวลาแบบนอกบทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่โป๊ปเขาจะชอบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอะไรอ่ะ ซึ่งมันตรงกับเกสร <laughs> ที่แบบมีความอะไรอ่ะอีตานี่แบบข้างรักอะไรอ่ะส่วนเราก็แบบ เล่นมุกอะไรอ่ะพี่โป๊ปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความแบบนิดนึงตรงนี้ค่ะ แล้วก็บวกกับเป็นผู้หญิงที่เหมือนค่อนข้างเหมือนมั่นใจในในแนวคิดในความคิดของตัวเอง
อย่างการกลับมาในครั้งนี้ในรูปแบบภาพยนตร์ในเรื่องของกระแสต่างๆเบล
อืม
มองยังไงบ้างคะในเรื่องนี้ค่ะ
ก็เอิ่มทำเต็มที่ละค่ะคือเหมือน เบลเชื่อว่าบุพเพสันนิวาสมันเป็นละครที่แบบหลายๆคนรักแล้วก็แบบยังอยู่ในใจแล้วทีเนี้ยมันจะมาในรูปแบบของภาพยนตร์ซึ่งก็อยากจะให้ทุกๆคนได้แบบลองติดตามดูว่าในอีกเวอร์ชั่นเนี้ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าพวกเราก็คือทำกันเต็มที่ตั้งแต่แบบทีมเขียนบทอะไรต่างๆรวมถึงนักแสดง post production ซี จี ทำงานหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอยากจะให้ทุกทุกๆคนรอดูกันเพราะว่าเราก็เต็มที่มากๆเช่นกันค่ะ
ตื่นเต้นหรือว่าลุ้นไปด้วยไหมคะว่าเออมันจะ ได้อย่างใจไหมหรืออะไร
คือเบลอะก็แอบถามตลอดแหละว่าเออเป็นยังไงบ้างซึ่งแบบทีมงานเขาก็ เฮ้ยแบบชอบมากเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบไปขอดูอะไรก่อนก็อยากจะดูพร้อมๆกับทุกคนเนี่ยแหละค่ะ
อืมพันล้านเลย
อืม
พันล้านเนาะ
ไหมคะ
โอ้ยสาธุค่ะ
เออ
<laughs> ความจริงแบบเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าแค่ขอให้คนที่จ่ายเงินซื้อตั๋วมาดูอะขอให้แบบได้มีความสุขกลับบ้านแค่นั้นก็พอ
อืม
มูไว้หรือยังคะ
ทำงานเพราะคุณก็เพราะคุณก็
แต่เราเราก็มู
เออ
สายมูอยู่
เออเบลก็สายมูอยู่
เออ
คุณสาย
แล้ว
ใส่มูตรงไหน
มูอยู่ คุณขึ้นถ้ำมาแล้วคุณขึ้นถ้ำมาแล้ว
ทำมา
ไม่
ถ้า
แล้ว
ได้มูเลยอันนั้นเขาเรียกว่า
คุณขึ้นถ้าคุณขึ้นทับแล้วแสดงว่าคุณมู
คุณมูแล้ว
เออคุณก็เป็นมูแล้วสายมู
อันนั้นเรียกว่าด้วยแรงศรัทธาไม่ได้หวังผลแต่ถ้าจะมีผลอะไรตอบกลับมาก็ไม่
อ๋อ
เออ
ติด
อันนี้ได้มีไปขอบ้างไหมคะกับกับ
<laughs> ค่ะ
เออ
ภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
เอาตรงๆก็ไม่ได้ขอค่ะ ไม่ได้ขอเลยแค่แบบว่า เออเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วอ่ะผลจะออกมาเป็นยังไงก็แบบ อืมโอเคหมด
เบลทำงานกับผู้กำกับแล้วก็เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานคนอื่นเป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ ก็กับพี่ปิงแบบพี่ปิงใจดีมากแล้วคือรับฟังคือ ตอนแรกเราก็นึกว่าแบบเออพี่ปิงรุ่นใหญ่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือ เราแชร์ได้ทุกอย่างเลยเขาก็บอกว่าแบบเออมีมุมมองอะไรแบบมาเล่ามาแลกเปลี่ยนกันส่วนทีมงานคนอื่นๆก็ professional อะค่ะเป็นเหมือนแบบทุกคนทำเต็มที่ในหน้าที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแบบฝ่ายไหนก็ตามหรือสวัสดิการก็คือแบบวิ่งเสิร์ฟน้ำสู้ตาย มี extra เป็นร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำต้องถึงทุกคนคือแบบมันมันโอเคมากๆเลยเบลรู้สึกว่าแบบมันเป็นอีกประสบการณ์ดีๆ แบบอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเลยอะค่ะ
อย่างกับน้องไอซ์
กับไอซ์
นะคะ
เออเข้าฉากด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างครับ
คือเบลอะเพิ่งรู้ว่าน้องไอคือแบบเด็กมากเลย <laughs> แต่ว่าคือน้องเขาดูดูโตมากเพราะว่าเขามีความตั้งใจ ตอนมากองแบบเขาจะแบบไม่ไม่แตะโทรศัพท์ บทก็ไม่หยิบนะ ก็แบบเขาทำการบ้านมาอย่างแน่นจากที่บ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นเด็กที่ตั้งใจมากจนบางทีแบบ เราต้องละลายพฤติกรรมเขานิดนึง <laughs> อยากจะให้เขา
ด้วยกัน
relax
อ๋อ
ไปแกล้งเขา
แย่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 น้อง อยากให้น้องแบบรู้สึกคุ้นเคยกับพี่ๆ <laughs> กลมกลืนกับบรรยากาศ ความจริงแล้วเราอ่ะเหมือนเป็นแบบรุ่นน้องเนาะเพราะว่าน้องอ่ะทำงานกับกองนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่คือด้วยความที่อ่ะก็เข้ากันแบบสามคนหรือมากกว่านั้นแบบค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยไม่อยากให้เขารู้สึกเกรงว่าเอออยากให้เขาเต็มที่ในบทบาท
เขาเขินเอาไหมคะเวลาเขาฉากด้วยกัน
อืม ก็น่าจะแบบอายุเกินแล้วหรือเปล่าเขาไม่น่าจะเขินแล้วอาจจะเกรงอาจจะเกรงตั้งแต่แบบตอนแรกๆอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกอยู่กองเหมือน survival เพราะว่าต้องหนีเรากับพี่โป๊ปสองคนเนี่ยแหละ
น่าสงสารมากเลยอ่ะเอาจริงคืออย่างตอนแรกๆเราก็จะยังไม่ค่อยแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเผย <laughs> ไม่ค่อยยังไม่ค่อยเผยเท่าไหร่เพราะว่าเราอ่ะกำลังซีเรียสกับ
เออ เออ
character อยู่ไงคะว่าเออเอาให้อยู่แต่พอแบบมันเริ่มเอาอยู่ปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็แบบเออหาอะไรทำอะค่ะ <laughs> อืม
และไอก็คือตัวเลือกนั้น
น้องก็แบบ
ใช่เพราะว่าดูแบบอืมได้ทำได้
แกล้งง่ายแกล้งง่าย
เออง่ายๆก็เลย
แค่ง่ายใช่ค่ะ
น้องยังเคารพเราอยู่ใช่ไหมคะ
มาสัมภาษณ์หรือยัง
เดี๋ยว
ยังใช่ไหม
ยังยัง
เออเออเดี๋ยวลองถามดูคิดว่าไม่แล้วอะ
แต่เขาจะรู้สึกว่าเป็นกันเองไงจะได้โฟลว์เวลาเล่นเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เราเล่นมันมันมีฉากที่แบบเหมือนมันต้องใกล้ชิดกันต้องอะไรกันไม่อยากจะแบบให้ให้รู้สึกกังวลอะไร
เขาเขาก็เล่นกับเราได้ใช่ไหม
เล่นได้เล่นได้ค่ะอืม
เล่นได้เนาะ
แล้วพี่กิ๊กล่ะคะ
กับพี่กิ๊กอืมต้องรอดู
ดู
มันมากเข้าฉากกับพี่กิ๊กคือเราไม่เคยอันนี้เป็นการทำงานร่วมกับพี่กิ๊กครั้งแรกเลยซึ่งแบบโอ้โหเป็น energy ที่แบบเหลือล้นนะคะอืมแล้วฉากที่เข้ากับพี่กิ๊กสนุกมากค่ะทุกคน
มีซีนเบะปากใส่กันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่บอก
อ๋อ
ไม่บอกต้องรอดูค่ะ
แล้วพี่กิ๊กเขาแซวหนูเรื่องนี้ไหมเพราะตอนที่ทำไว้ในละครก็โอ้โห
อืม
คือพี่กิ๊กแบบขอบคุณมากเบลขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ยเบลแบบอุ้ยแบบไม่เลยค่ะความจริงแล้วคือเกรงใจด้วยเพราะว่ายืมชื่อพี่กิ๊กมาอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่กิ๊กก็บอกว่าเออทำให้คนได้กลับมาพูดถึงแล้วเขาก็เหมือนคิดถึงงานแสดงคราวนี้ก็ได้กลับมาแบบอืมทำการแสดงด้วย
ดีมาก อืม
มาร่วมงานกับ original
ใช่ใช่ก็เรียกได้ว่าตำนานข้ามไม่ตาย
อืมแบบ
อย่างแฟนก็คาดหวังเรื่องของความจิ้น
จริง
เออจำจีน
ความฟินมันก็ยังยังมีอยู่ใช่ไหมคะหรือยังไงเอ่ย
ๆก็มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะยังไงแบบไม่ต้องห่วงเรื่องนี้
อืม อืม
ค่ะแต่มันอาจจะมามาในรูปแบบแบบเป็นเคมีใหม่ๆละกันแบบว่าเพราะว่าด้วย character ที่มันเปลี่ยนไปมันก็จะแบบจะได้ไม่น่าเบื่อ
อืมฟินกันกลางสนามรบอย่างนี้เหรอคะ
ฟินสนามรบ
ก็ไม่มันก็มี
เออจริงเหรอ
ก็มันก็ต้องมีนะ
เออ
แบบอืม
เออ
บึ้มขึ้นมาแล้วก็
บึ้ม
จ้องตากันเงี้ยเหรอ
แบบอุ๊ยอย่างเงี้ย
ต้องตาม หรือเป็น love scene ไปเลยดีเบลเออ
love scene เออ love scene
หรือ
รอดูสิคะ
รอดูสิคะเออที่เราดูค่ะ
มีไหมไม่รู้
ใช่ ยังไงครับ
มันถ่ายนานแล้วไง
ขายของขายของไปเยอะขายของไปก่อนลูก
เออ เออ หายไปก่อนหายไปก่อนเออ
อ่ะ
มีอะไร
ตอนนี้ชีวิตอัปเดตหน่อยเป็นยังไงบ้างเบลล่าหลายคนรู้สึกว่าโอ้โหสวยแซ่บขึ้นเลยหลังจากโสดเนี่ย
อ่ะ เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะก็เหมือนเดิมแหละค่ะก็ถ่ายละครอะไรอย่างนี้ทำงานอื่นๆนะคะ
งานแน่นจุกๆเลยเหรอคะ
ก็ค่อนข้างแน่นนะคะแต่ก็ยังเหลือเวลาแบบมาดูแลตัวเองบ้างที่เห็นว่าแบบอาจจะนี่ขึ้นเพราะว่าคือถ้าช่วงที่ทำงานเยอะๆก็จะเห็นว่าแบบอาจจะมีเนื้อนิดนึงเพราะเราแบบใช้อาหารเป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงานอย่างนี้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ไหมตอนนี้น้ำหนักลดลงเหรอคะ
ลดลงหรือยังไง
ดูเขาแบบ
ลดลงนิดนึง
ลดลง
เออดูแบบผอม
ค่ะ firm ขึ้น firm ขึ้นน้ำหนักอะไม่ค่อยลง
เพิ่มขึ้น
อืม
คือเรียกว่าออกกำลังกายเยอะขึ้นอย่างเงี้ย
อืม ใช่ออกกำลังกายแล้วก็แบบเหมือนเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันแบบกำลังพอเหมาะพอดี <laughs> ค่ะ
พอสวยๆแซ่บๆแฟนคลับเขามีห่วงไหมเขาอาจจะไม่อยากให้เบลล่าแบบโชว์เยอะอะไรอย่างนี้
โอ้ก็ไม่ได้โชว์อะไรที่ไหนเลยนะคะ <laughs> ถ้าลงทะเลไม่ได้ไปกับใครเลยค่ะ <laughs> โอ้เขาก็ไม่ได้พูดถึงอะไรค่ะก็แค่แบบอุ้ยแบบออร่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเซลเซล
หาเวลาไปไหมฮะแบบเออทะลงทะเลอย่างเงี้ยเพราะ หน้าร้อนแล้ว
หุ่นหุ่นหุ่นเสียแล้วไงมันต้อง
เออ
เออ
มีแล้วล่ะมันต้องมีสักเซตหนึ่ง
เออต้องมีแล้ว
คือมันทำงานเหนื่อยมันก็อยากพักอะ <laughs> มันก็อยากจะแบบนอนอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือมันอาจจะเพราะว่าผ่านช่วงโควิดมาด้วยเราอยู่กับบ้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราเลยมองว่าแบบเออความสุขที่แท้จริงมันแบบง่ายๆอยู่กับครอบครัวแบบอาจจะนอนตื่นสายมีแบบวันที่ใช้ชีวิตอยู่กับแบบคุณแม่กับน้องๆที่บ้านน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่สายเซ็กซี่ท้าแดดอย่างนี้เหรอคะเบลแต่ว่า
คือ ไม่
ไม่
<laughs> ไม่อันนั้นแบบอ่านานๆทีละกันแบบห้าปีครั้ง
อันนั้นทีเนาะ โอ้โห
เรียกว่า
นานไปค่ะเบล
นานไปไหมเธอ
นาน
อันนั้นจะเป็นประวั ศาสตร์ไปยัง
นานมากนานไปลูก
อีกหนึ่งในประวัติศาสตร์เนาะแบบ
จะนานไปลูก
ค่ะ
เออ
เหมือนช่วงนี้กลายเป็นคนติดบ้านอย่างนี้ปะ
ใช่ค่ะ อยู่บ้านเยอะแล้วก็เวลาจะนัดเจอใครก็แบบมาบ้านฉันตรวจ เอ ที เค ซะหน่อยแล้วก็แบบกินข้าวกันแยกย้ายทุ่มหนึ่งกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักกายพักหัวใจด้วยเหมือนว่านิ่งๆอยู่อยากอยู่นิ่ง
เราได้
ใช่ ตอนนี้รู้สึกแบบโอเคไงแบบคือมันมีความสุขกับแบบทุกอย่างที่อยู่รอบข้างตอนเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกแบบขวนขวายหรือแสวงหาความสุขอื่นๆอะไร
อืม เดี๋ยวกระแสหนัง
ค่ะ
เดี๋ยวก็เออ
มาเดี๋ยวแฟนๆก็จะเชียร์กับพี่โป๊ป
พี่โป๊ป
ๆใช
อีกรอบนึง
อีกเออเบล
่
ไงคุณเบล
อืม
ก็ดีแล้วก็เขาอินหนังไง
เออ
แล้วชีวิต
เออ
อืม
จริงเชียร์ได้ไหม
ก็เชียร์ได้แล้วแต่แล้วแต่
แล้วขึ้นไหม ขึ้นไหมเชียร์แล้วต้องขึ้นไหม
ลุ้นได้ไหมคะ
ก็ยังไม่รู้ค่ะ
อืม
<laughs> แต่ตอนนี้มันก็ดีแบบนี้ไงค่ะ
เออ
แต่เหมือนพี่โป๊ปก็จะบอกว่าแหมคือด้วยความที่ว่าสนิทกับเบลเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบ
อืม
อาจจะแบบ
เกรงใจเราหรือเปล่าหรือยังไงเขาไม่กล้าจีบเราหรือเปล่าอย่างงี้
เออไปไปทางนั้น
ไม่เอานะเกรงใจ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ เออ
เบลล่ะคะพอจะเปิดไฟต้อนรับพี่เขาบ้างไหม
โอ้ยก็ ไม่รู้สิมันไม่เคยคุยกันเรื่องนี้มาก่อนเลยอ่ะอืมเพราะว่าตอนนี้ก็มันก็มันก็สนิทกันแบบนี้ก็แบบก็มันดีค่ะ
แต่เบลก็
แบบตีกันมันดี
เออ แต่เบลก็เห็นก็ว่ากระแสคนก็เชียร์เราไม่ใช่แค่คู่จิ้นอ่ะอยากให้เป็นคู่จริงด้วยนี่ก็เห็นมาตลอด
อืม
อืม ก็พี่โป๊ปก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งแหละค่ะอืมแต่ว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้มองไปในแบบจุดไหนหรือว่าถ้าแบบเออเป็นอีกแบบนึงจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยคิด
อืม อืมแต่เมื่อกี้พี่โป๊ป
ค่ะ
พี่โป๊ป
เขาพูดว่าเออเราก็คือสเปคอยู่น
เออ
สว
ะ
ตรงอยู่ตรง
ยสวย
สวย
สวย
ใช่
เออ
น่ารัก
เขาก็ชอบคนสวยทั้งนั้น
เอ
เออ
แหละ
อ
โอเคโอเค
คนสวยมีเยอะแยะเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังไงชงชงไม่ขึ้นเนาะหรือยังไง ชงกันไปก่อน
สำหรับตัวเบลเองแบบไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรอกแบบตัวเบลอะตอนเนี้ยแบบสบายใจแบบนี้ happy แบบนี้ค่ะ
จะอยู่นิ่งๆอย่างนี้ไปอีกนานไหมคะเขาสวยขนาดนี้เนาะ
ไม่รู้สิมันก็แบบมันก็ได้เรื่อยๆนะ
เนาะ
<laughs> ตอนเนี้ย
เออจริงๆ
ก็คือไม่ได้ปิด
ค่ะ
มีคน
ใช่ไหม
มีคนเข้ามา
มีคน
มีคนเข้ามาไหม
เออ
ก็มีบ้าง
อืม
ก็มีแบบเข้ามาเข้ามาบ้าง
อืม
กรุบกริบ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ สำหรับตัวเบลเองเบลเบลรู้สึกว่าเบลยังไม่มีเวลา
อืม
อืมแบบยังไม่อยากจะแบบให้เวลาไปกับอะไรด้วยมั้งก็เลยเออแบบอยู่อย่างนี้ดีกว่าถ้าเข้ามาก็คงแบบ ขอเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนนอกวงการ
ส่วนใหญ่นอกวงการ
ส่วนใหญ่ที่เข้ามา
ใช่ใช่
แต่รู้เลยใช่ไหมว่าเขาจีบ <laughs> รู้เลยใช่ไหมว่าเขาจีบ
คือถ้าคือถ้าแบบลุกหนักๆอ่ะเบลก็ไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่เงี้ยคือเรา
อืมอืม
เราจะไปคุยกับใครได้แบบมีเวลาว่างห้านาทีต่อวันที่แบบ <laughs> รู้สึกว่ามันฟรีๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
อืม
อืมอยู่อย่างนี้ไปก่อนดีกว่า
ไม่ชอบผู้ชายลุกหนักเนาะ
ไม่
แล้วอย่างนี้สเปค
<laughs> อะไรกระซิบอะไรอะ
เขาถามว่าสเปค
สเปคสเปคถ้าอย่างนี้สเปคอืม
สเปคของเบลเออมียัง
รุ่นนี้ไม่น่าจะต้องมีสเปคแล้วแหละเอาแบบเป็นคนที่ เป็นคนดีอย่างเงี้ย <laughs> คือไม่รู้จะบอกยังไงก็คงเป็นคนที่แบบครอบครัวเราโอเค ตัวเราแบบสบายใจ อะไรประมาณนี้ค่ะ
ชอบผู้ชายใส่ตลกใส่ฮาใส่ comedy ไหมคะ
ไหนฮะเออ
คือคือชงอะไร
เปล่าเลย
เบลเบลต้องไม่ระแวงเบลต้องไม่
เปล่า
ระแวง
ระแวงเบลต้องธรรมชาติ
เหมือนมีแบบ กำลังจะชงให้ใครหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ชอบคนอารมณ์ดีค่ะ
อ่
เออ
อืม
า
เด็กกว่าโตกว่าอะไรอย่างนี้มีไหม
ก็ได้เอออายุอายุ
ความจริงไม่ติดค่ะ
อืม
แต่แบบชอบคนที่มีวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เบลยัง
อืม
ยึดกับคนในวงการหรือคนนอกวงการ
ความจริงเราไม่ไม่ได้เคยยึดหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าแบบมันแล้วแต่ว่าแบบจะเจอใครอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้กำหนด
แล้วส่วนใหญ่ที่เข้ามาเป็นเด็กหรือรุ่นไหนที่เข้ามา รุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นใหญ่
อืม เอาจริงมันไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีโอกาสได้คุยกับใครละกัน เอาเป็นคำนี้ดีกว่าค่ะ
เออ
สมมุติว่าถ้าจะเปิดใจกับรักครั้งใหม่มันจะอาจทำให้ต้องคิดเยอะขึ้นระมัดระวังเยอะขึ้นหรือมันจะมีเงื่อนไขอะไรเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
อืมถ้าสำหรับเบลเบลรู้สึกว่าเป็นแบบ จังหวะที่ใช่เวลาที่ใช่ วันที่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะใช่เดี๋ยวก็ใช่เอง
แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้เชื่อในบุพเพไหมลูก
<laughs> เหมือนรอบุพเพ
เราเชื่อใน
เชื่อในบุพเพไหม
ถามว่าชื่อ
บุพเพสันนิวาสไหมคะ
ที่เล่น มาหลายเรื่องแล้วเนี่ยเออเชื่อ
เออ
มันเบลเบลรู้สึกว่ามันก็คงต้องมีบ้างแหละ
ในบุพเพไหมคะ
คือถ้าคนเรามัน มันแบบไม่ได้ศีลเสมอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้มาคุยกันหรือคลิกกันอะไรแบบนั้น ก็ถามว่าเชื่อไหมก็ไม่ได้รีบร้อนไปไหนก็ถ้ามีก็โอเค <laughs> ถ้ามีเข้ามาก็โอเคค่ะ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
รักเปลี่ยนไปไหม
มุมมองความรักอะเปลี่ยนไปบ้างไหมเป็นไงบ้าง
อื มก็ เป็นคำว่าโตขึ้นแล้วกันค่ะคือเหมือนเราก็แบบ เหมือนเห็นอะไรมากขึ้นจากแบบเพื่อนๆเราด้วยคนรอบข้างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คงจะแบบเป็นความรักที่ต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนอืมเราถึงจะแบบว่าเออรักคนอื่นได้
อืม
พอแล้วเนาะฝากกันเนาะ
ฝากเนาะฝาก
ฝากหนังเลยค่ะ
ฝากกันนะ
หนังค่ะเบล
ฝากหนัง
คะบุพเพค่
ค่ะ
บุพเพ
ค่ะขอจัดผมให้สวยงามก่อน
ะ เออ
ฝากด้วยนะคะ ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ รับรองว่าจ่ายเงินเข้ามาดูเนี่ยคุ้มแน่นอนนะคะ เป็นความรักของเอ่ออีกชาติภพของพี่หมื่นกับการะเกดค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณเบลสอนขอบคุณเบลมาก
ขอบคุณค่ะ